โอ้ย ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย มาลงเล่นน้ำคลองอีกคือเก่าละ ฮ้อน มื้อนี้หมาก็บ่มานำ ไปทางใดบ่ บ่เห็นคน ฮ้อนหลายพี่น้อง หลังจากเฮ็ดเวียกกันแล้ว ลงน้ำกันจักบาดตา โอ้ย เย็น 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 มาเด้อ ไผสิอาบน้ำนำข่อยพี่น้อง เย็น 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 ฮ้อน ฮ้อน ชื่นใจ เย็น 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 ว้าย เย็นพี่น้อง เย็น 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 มาเด้อ ไผสิเล่นน้ำนำ น้ำคลองหน้าแล้งมันน้อยพี่น้อง มัน โอ้ย ขี้เถ้าขึ้นบาดนี้ <laughs> ขี้ฝุ่นขี้เถ้าขึ้น สดชื่นถ้าไม่มีล่ะพี่น้อง เอ้ย เย็นคัก เย็น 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 มาเด้อ ไผสิเล่นน้ำนำพี่น้อง โอ้ย เย็นมีแฮง อ้าย สดชื่น สดชื่นพี่น้องเอ้ย เอา ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้ มันล่ม มันล่ม มื่น มื่น อ้าย มีแฮงพี่น้อง มีแฮง มีแฮง มีแฮงดี มีแฮงดี โอ้ย เย็นสดชื่นหลาย มาเด้อ ไผสิอาบน้ำเนาะพี่น้อง